เจ้า สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าจื้อแม่ครูบัวชุม อินถา แม่ก็มีอาชีพเดียวละเจ้า อี่แม่ก็เป๋นจ้างซอเนาะ เปิ้นฮ้อง ถ้าตางเปิ้นเปิ้นฮ้องขับซอ ศิลปินล้านนาเจ้า จะว่าเริ่มแรกเนาะ เพราะว่าจิตใจ๋แม่มันหุม แล้วก็มาจากฐานะครอบครัว แต่ก่อนบ้านเมืองมันตุ๊กข์มันยาก โรงเรียนก็เขียม บ่ใจ้เหมือนเวลานี้เนาะ แล้วก็พอสัมผัสเรื่องก๋านซอ ต๋อนแรกมันก็บ่ปอเข้าใจ๋อย่างเต้าใดเจ้า เพราะว่าเฮาบ่มีพื้นเพ จากวิถีชีวิตแม่ก็เริ่มดำเนิน ยังบ่ได้ไปซอเตื้อ จากนั้นไปเปิ้นมีละครซอเรื่องเตโจยาโม เมื่อก่อนได้รับบทเป๋นลูก แล้วเริ่มจากว่าพอป้อครูแม่ครู ตังหัวหน้าคณะหันวี่แววว่าเฮาได้ จากก๋านตี้เฮาเล่นเป๋นลูกเปิ้นเนี่ย ป้อครูแม่ครูเปิ้นก็นั่งฟังเหมือนกั๋นน่ะ ไปไหวว่า บ่ไปไหวว่า เฮายังซอในปั๊บอยู่นะ ในหนังสือเขียน แม่ครูเขียนอย่างใดว่าอย่างอั้น บ่สามารถว่าได้เอง กึ๊ดหยังบ่ออก อันนี้เป๋นก๋านฝึกฝนเจ้า ฝึกฝน เฮามันจะว่าเก่งแต๊ก็บ่ใจ้แต๊นะ ก่อนจะเข้าสู่สายอาชีพโดยตรงนี่นะ ก็ฝึกอย่างเงี้ยเนาะ มันบ่ใจ้มีจดหมายเนื้อหาหยังตวยเปิ้น มีแต่หลักหื้อเฮียนนะเจ้า เมื่อก่อนมันมีบ่หลายหลาก เพราะว่าเฮา อันดับนึ่งก็คือความฮู้เฮาบ่นักอะ เฮาบ่มีหยังหลากหลายเลย หลังจากตี้เฮาเฮียนแล้วอะลูก ก็เฮาเนาะ โอ้ มันก็เข้าท่า สตาร์ทแรกก็แม่ไปมันได้ตังค์เลยหรอก มันบ่ใจ้มีทดลองงานอย่างคนบ่าเดี่ยวหรอก ก็เลยว่า เออ เข้าท่าเหมือนกั๋นอะ เพราะหยัง พอเก่งไปมันขึ้นไปต๋ามเฮาเนาะ ขึ้นไปทีละน้อยละน้อยนะเจ้า ก็ทำหื้อเฮามั่นใจ๋ มั่นใจ๋ เหตุผลเนี้ยตี้ว่าเฮาจะต้องทำหื้อได้ ลักษณะงานแม่เนาะ นอกจากจะมีจ้างซอเหมือนเดียวกั๋นเนี่ย รุ่นเดียวกั๋นเนี่ย ตี้ว่ามาตะกี้ ลักษณะประกอบมันก็ต้องมีจ้างปี่ จ้างปี่ก็ต้องเฮียนของเปิ้นมา เพราะว่าแต่ละโครงซอเนี่ยมันมี 11 ทำนอง จ้างปี่เปิ้นก็เฮียนของเปิ้นมาเต๋มตี้ เฮาก็ในฝ่ายจ้างซอก็เฮียนเต๋มตี้ ดังนั้นเฮาจะต้องมีเพื่อนร่วมงาน จ้างปี่ จ้างซอ จ้างซึง ไปตวยกั๋น ดนตรี เปิ้นฮ้องดนตรีสากลนะเนาะ ทุกอย่าง ถ้าสามารถฮู้เรื่องภาษาซอและทำนองซอ ก็ก๋ายเป๋นหมู่เดียวกั๋นหมด เพลงตี้เฮาได้ยินกั๋นตึงวันเนี่ยเจ้า มันเป๋นกลุ่มของก๋านซอ เปิ้นฮ้องว่าซอประยุกต์ เพลงอะหยัง เรื่อง เนื้อเรื่อง มันจะประยุกต์ในตั๋วเก่า ลักษณะของงานตี้เรียกว่าก้าวไปแหมขั้นนึ่ง หื้อมันตันเหตุก๋ารณ์ แต่ก่อนเนี่ยคนเฒ่าผ่อลอ บ่าเดี่ยวบ่าอั้น ละอ่อน วัยรุ่น จะต้องฮู้เหมือนกั๋นเนี่ย แล้วก็เปิ้นจะหุมซอเรื่องอะหยัง จังหวะอะหยังเนี่ย มันมีจังหวะมันตวยนะเจ้า ต่อมานี่นะ ก็เลยเป๋นกลุ่มเป๋นก้อน หมายความว่าใค่ได้ใดมีหมดเจ้า ก่อนอื่นต้องเกริ่นว่าอาชีพของจ้างซอนี่นะเจ้า มันเพื่อความบันเทิงเนาะ บ่ใจ้ว่าหน้าเข่งติ้งๆ เหมือนตุ๊เจ้าเตศน์ บ่ใจ้ มันปกติบ่จ้างเฮาไป มันต้องมีผสมผสานเนาะ หื้อได้อารมณ์ ดังนั้นรายได้ตี้ได้เนี่ย นึ่ง มันจะเป๋นรายได้หลักอยู่แล้ว นึ่ง ก้ารถไปละ สอง ก้าเครื่องเสียง สมมุติว่าวันนี้เปิ้นหาเฮา 20,000 เฮาจักก้ารถกับเครื่องเสียงไปประมาณ 3,000 เหลือเจ็ด แม่นก่อเจ้า เหลือ 7,000 เนี่ย หารลงตั๋ว เพราะจ้างซอทำงานเสมอภาค แต่ว่ารายของจ้างซอเนี่ยเจ้า มันตึงบ่แปงเหลือนี้นะ แต่รายได้อยู่ได้ เปิ้นก็ต้องเกื้อกั๋นแล้ว ฮู้แล้วว่าไปได้หรือไม่ จ้างซอ นอกจากนั้นถ้าเฮาซอถูกหูคนฮับผ่อฮับชมเนี่ย หื้อตางค์พิเศษนะเจ้า บางเตื้อได้นักเหลือก้าจ้างก่อนเจ้า เมื่อก่อนอย่างแม่ว่านะกะ มันยังบ่ไปเถิงไหนเตื้อ มันวนเวียนอยู่แถวบ้านเฮา อยู่ต๋ามอำเภอเฮาเหีย จังหวัดเฮาเหีย แต่วันนี้ก๋านแสดงด้านก๋านขับซอบ่น้อยหน้าเจ้า สามารถก้าวตันไก๋เปิ้นหมด เพราะเวลานี้เฮามีสี่ภาคแม่นก่อ กลาง ใต้ เหนือ อีสาน เมื่อก่อนเฮานี่มีเป๋นต่อเปิ้นเลยนะ ตั้งเฮาจ้างพัฒนาอาชีพของเฮาเนี่ย หื้อมันตันต่อเปิ้น อย่างอู้เนี่ย ประยุกต์จากดนตรีปี่แบบแอดๆ เนี่ย บ่าเดี่ยวบ่าอั้นเจ้าจะเต้นอยู่กระโปรงหลุดก็ได้ อันเนี้ยก้าวหน้าไปบ่านะ จ๋นตี้อื่นยอมฮับเหมือนกั๋น จะหื้อซอเรื่องหยังโลดโผนขนาดไหน ขึ้นเต๊อะเจ้า เขียนมาเลย จดตั๊ก ซอนี่สามารถหื้อต้านเต้นได้ทุกเรื่อง แล้วสอดแทรกตลกได้ตลอด ก้าวหน้าจ๋นเถิงตี้ว่ามีนักเรียนนักศึกษา หรืออาจ๋ารย์นะเจ้า มาจากญี่ปุ่น ซาการุเนี่ย เดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น มาศึกษาซอโดยตรง ตั้งอกตั้งใจ๋ เปิ้นเป๋นอาจ๋ารย์สอนนะ เนี่ย ก้าวหน้าอย่างเงี้ยเจ้า อย่างตี้แม่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ผู้ใดสนใจ๋ อยากจะเฮียน มันก็แนวทางมันก็มีตรงว่า อันดับหนึ่ง ฟังซอเนี่ยเจ้า จะต้องฟังจับจุดนะ ซอนี่คือศิลปะจั๊นสูง มันเป๋นมรดกทางปัญญา จับต้องไม่ได้ มันบ่ฮู้ยุบเอาไหน มันเป๋นลม ดังนั้นมันเลยยากเหลือในสมุด ปริญญาไหนก็จ้างแม่ต๊าเลย ด็อกเตอร์อยู่แล้วก็จ้าง ถ้าบ่ได้เฮียนโครงซอนี่มา ว่าจะตึงบ่ได้ ดังนั้นถ้าคนใดสนใจ๋ว่า เออ แต๊ก็หา เอามาประกอบก๋านศึกษาเฮียนด้านอื่นนี่นะ ก่อนอื่นใจ๋ต้องมาก่อนเจ้า เพราะว่าก๋านขับซอบ่ใจ้ว่าของล้าสมัยจ๋นเถิงตี้ว่าบ่ใจ้ บ่สมควรจะเรียนรู้ ตี้จริงมันน่าจะเรียนรู้ เพราะเฮาเป๋นลูกคนเมือง อย่างใดก็ฮักความเป๋นคนเมือง ฮักความเป๋นคนเจียงใหม่ แล้วเฮาเป๋นก๋านตี้แนะแนวได้หลายอย่างเจ้า นักศึกษา นักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีโอกาส เพราะว่าลูกเขาก่ำลังจะก้าวเนาะ ถ้าวงก๋านนี้ยังอยู่นะ อยากหื้อศึกษากอย วันนี้อาจจะบ่ได้ถึงว่าเป๋นอาชีพ แต่เรียนเพื่อเรียนรู้ ลองมาเฮียนกอยก่ะ เนี่ย อันเนี้ยแนวก๋านสอนละ วางแผนก๋านศึกษาตี้ว่าจากจะยากมันก็จะหดเข้ามาเป๋นง่าย เจ้า ส่วนมากเมื่อก่อนมามันบ่มีเจ้า เพราะว่าปัญหาเนี่ย ตะกี้ได้อู้ไปแล้วเนาะ ว่างานซอสามารถเข้าในงานทุกเรื่องตี้ไป แต่ปัญหาตี้มาหลังๆ ในเรื่องโควิดก่ะ ตี้เปิ้นห้ามแต๊ห้ามว่า ห้ามมีงาน ห้ามใจ๊เสียง ห้ามกระจาย บ่ว่าเปิดเครื่องตี้ไหนเป๋นโดนหมดอะค่ะ โควิดตี้ผ่านมา 3 ปี๋ อันนี้คือปัญหาในชีวิตก่ำลังมาเจอในยุคนี้ เมื่อก่อนมาบ่มีเจ้า เพราะว่างานของก๋านขับซอเนี่ยมันจะมีฤดูก๋าลต่างๆ แต่พอโควิดมาบ่มีละประเพณีอะหยังนี่เจ้า อันนี้คือปัญหาและอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง ปาหื้อเฮาลำบากเหมือนกั๋นเน่อ เพราะว่าเฮามีอาชีพนี้เหมือนกั๋นเจ้า เฮามีอาชีพอื่น เฮาว่าถ้าคิดไหนอะ คิดเหมือนแม่เนี่ย เป๋นคนอู้สัมผัสเนาะ ตึงเป๋นคนซอ ตึงเป๋นคนสอน เท่าตี้ผ่านมา อู้เถิงความผิดพลาด บ่มีหยังสักอย่าง แล้วบ่ได้น้อยใจ๋เลย ในก๋านตี้เฮาเฮียนหนังสือน้อย มาแค่ ป.4 จากนั้นก็มีอาชีพเป๋นจ้างซอเลยนะ ดังนั้นแม่หันว่าเรื่องของก๋านขับซอบ่ใจ้เรื่องส่วนตั๋วของตวยนะเจ้า มันเป๋นเรื่องของสังคมตี้จะตี๋แผ่ สิ่งเนี้ยเจ้า ตี้แม่จะขอนะ หื้อจ้วยกั๋นสืบสาน ดังนั้นก็ใค่ฝากลูกเต้าหลานเหลนตี้ได้ยินแม่อู้ในวันนี้ เต้าตี้แม่เนี่ยยังมีลมหายใจ๋อยู่ บ่เจื้อแม่แอ่วผ่อเนาะ แม่ภาคภูมิใจ๋ขนาด แต่ก่อนน้อยใจ๋ขนาด เจ้าหมู่เจ้าจุงบ่ไปเป๋นเฮียนเป๋นครูเป๋นสะปะสะปันนะ เป๋นข้าราชก๋าน ก็ขออยากหื้อลูกตังหลายตี้ได้ยินฟังเป๋นลองมาศึกษากอย ลองมาเฮียนฮู้โดย ฟั่งเยียะหยังสักอย่างเตื้อ ลองมาสัมผัสกอย บ่ต้องเฮียนนัก เฮียนเพื่อเรียนรู้ ต่อไปถ้ามันม่วนก็เอาแต๊ๆ ก็เป๋นสายอาชีพนะเจ้า
โอเคครับ ครับ